ค่ะ ต่อไปเป็นโจทย์เศษส่วนและทศนิยมข้อที่4นะคะ ลบเศษ7ส่วน8ลบด้วยลบเศษ10ส่วน12เท่ากับจำนวนใดนะคะ น้องๆจะเห็นว่าตรงนี้ลบเจอลบเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ เจอกันเป็นบวกใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับลบ7ส่วน8บวกด้วย10ส่วน12นะคะ จะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ก็ต้องไปหาคอรนอของตัวส่วนนะคะ8กับ12ทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ โดยการหาคอรนอ2 4 8 2 6 12นะคะ2 2 2 2 4 2 3 6นะคะ หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ คอรนอก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง3คูณ3นะคะ2ยกกำลัง3ได้8นะคะ คูณ3เท่ากับ24คอรนอก็เท่ากับ24นะคะ24 8 8อะไรได้24คะ8 3ใช่ไหมคะ8 3 24ก็เอา3คูณ8ก็ต้อง3คูณลบ7ด้วยนะคะ7 3 21ใช่ไหมคะ ก็เป็นลบ21บวกด้วย12อะไรได้24คะ12 2 24ใช่ไหมคะ ก็เอา2ไปคูณ10ด้วยก็เป็น20นะคะ ลบ21บวก20ก็เป็นลบ1นะคะ แล้วก็ส่วน24นะคะ ก็ตอบข้อ2นะคะ